รอแล้วกูรีบแต่งมาเนี่ย
อ้าวฟางยังไม่แต่ง
เอาปี้โทรบอกฟัง
มันไปห้องน้ำมันไปห้องน้ำมา
ฟังรอนะ
ใครแต่งตัวเสร็จทีหลังหักห้าบาท
หักห้าบาทใช่ไหม
อืม
น้ำมนต์มีโอนไหม มีสแกนไหมเดี๋ยวสแกนให้เลยครับผม
นี่
อื
อืม
ม
ตอนแรกไม่รีบหรอกปี้โทรบอกฟังรอน้ำมนต์มาเลย
พระเอบอกว่า พระเอบอกออกมาได้เลยเหรอ่ะ
อืมวางรอแล้วอ้าวเขาแต่งตัวรอค่อยเหรอโอเค
อืม
เจอล็อกกี้ยัง
จ้ะสวัสดี เอฟซีทุกท่านนะคะ
เสร็จแล้ว
วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ก็ ให้น้องน้ำมนต์กับน้องฟางนะคะ อ่าสองสองคนนะคะรำนะคะ ก็มีไหว้แม่โสระพีไข่หนึ่งแผงไหว้องค์ปู่หนึ่งแผงนะคะ ที่จริงก็ว่าจะให้รำตั้งแต่สองวันแล้ว
อืม
แต่ว่าฝนตก พายุบัวลอยไม่หยุดสักที
บัวลอย ต้องรอบัวลอยบัวลอยไปก่อน
ค่ะ อ่าต้องรอให้บัวลอยไปก่อนนะวันนี้ก็ คงไม่มีแล้วอยากก็ได้รำแล้ววันนี้นะคะ
อืม
เป็นไงดีใจไหมจะได้ไปเจอพี่
อืม
ก็
พี่โอม
นานๆที
มานานทีครับอืม
อืม
แต่ไปก็มีเสือไปด้วยเนาะ เออพ่อบอกว่าให้เสือไปด้วย อืม <laughs> เห็นแม่พูดในคลิปว่าเออพ่อดีใจเห็นได้เจอน้องน้ำมนต์ <laughs> พ่อพ่อให้บอก
รู้จะให้ไอ้เสือไปทำไมก็ยังงงอยู่เสือ
เออ
ให้ไปเป็นเพื่อน
เออ ให้เสือเพราะว่า
เสือบอกว่าเสือก็มีธุระพอดีวะนะ
เผื่อไม่แน่นะ จะอาจจะพาป้าพาน้องน้ำมนต์ไปเที่ยวจุดใดจุดหนึ่ง
อืม
ในกรุงเทพ เอออ่าน้ำมนต์เผื่ออยากจะขึ้นอ่ารถนี้คันนี้อ่ารถนั้นอันนั้น
อืม
<laughs> อ่าอ่า
เท่าที่มีเวลา
เท่าที่มีเวลาเนาะ
ก็จะพาไป
นั่นแหละ
น้ำมนต์นะโอเคอยู่แต่
อืม
เสร็จหรือยังเนี่ย
รับรอง คนพี่ไม่ไปหรอก
นะโอ้กำลังใส่เสื้ออยู่เขาเพิ่งไปซื้อไข่มา <laughs> แล้วก็เข้าห้องน้ำ
อืม
โอ้ถ้ารีบ ถ้ารีบนะคะห้าสิบก็จะ อ่ะเอาเบรกก่อนเบรกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะโอนให้
วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่ ปู่ปาริจินคำชู ให้ลูกอยู่สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหาด้วยแรงศรัทธาลูกจึงมาหา ปู่ ปู่จ๋าลูกมา แล้วนาลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้น ด้วยบารมี
มันเหมือนมีตัวยืนอยู่ตรงลิ้นเลย
ฮะ
มันมีตัวนั่งอยู่ตรงลิ้นเลย
เออ
แต่ไม่ใช่มันคือท่อนะ
อืม
ท่อพ่นน้ำ
เออขยาย
จิตตะจิตตังแม่นางตะเคียนโสระพีเทวทิตาเมตตันจักจิยังมะมะมหาลาโภ มหาโพขังมหาทะนังปูเชมิ จิตตังจิตตะแม่นางตะเคียนโสระพีเทวทิตาเมตตันจักปิยังมะมะมหาลาโภมหาโพขังมหาทะนังปูเชมิ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละเมนโยบายผู้ตานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเมนทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละเมนอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละเมนกราบกลมขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับหู สมด้ามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอสมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกองเฮาเนาะละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทาน มุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลอง แต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเองรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรได้ว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่าน
ช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกศาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอบนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมาคู่พร้อมดอกพร้อมกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงผ่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีมีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแฮงรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 